หลายสัปดาห์อยู่เนาะ <laughs> โอ้มันก็มีอุบัติเหตุชีวิตนะครับ การเจ็บไข้การป่วย หรืออุบัติเหตุก็คือเป็นหนี้ของชีวิต นะครับ ก็เคยไปลงกฎหมาย ลง นิติศาสตร์ก็ไปเห็นว่า การ เกิดอุบัติเหตุ ก็คือการเป็นหนี้ นะครับเจ็บป่วยก็เป็นหนี้ ที่ เป็นธรรมะพุทธเจ้าหรือเปล่าอาจจะใช่นะว่าการไม่เป็นโรค เป็นลาภอันประเสริฐนะครับ เพราะนั้น เมื่อวานนี้ก็ได้ยิน CEO ของเราประสบเหตุเห็นตอนเช้าท่านฟังเราก็ฟัง ท่านเทศก็เรื่องสุขภาพเรื่องอะไรนะเพราะนั้น ทุกอย่างมันก็ เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าเราประมาทหรือว่าเขาประมาท ทำมาเจอ มาพร้อมที่จะรับวิบากที่จะเป็นหนี้ ทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เกิด แม้ตัวผมเองนะครับ ไปงาน รับโล่ของครู <laughs> อุตส่าห์ไปกันดีๆ เกิดวันร้ายขึ้นร้าย มันก็มี อุบัติเหตุเกิดขึ้นทำให้เราวันสุดท้ายไม่ไปร่วม ก็ต้องที่แรกว่าจะ ยังชะลอแต่ว่าทำให้ตัดสินใจต้อง ไม่ไปร่วมกิจกรรม เพราะว่า ฟ้าผ่า <laughs> ที่ในโรงแรม นะครับ ก็ตั้งใจว่าจะกลับมาก็ว่าจะเลาะ สักพัก นะครับไป พอออกรถใหม่ นะครับซื้อรถป้ายแดง ก็คิดว่าจะได้ พอมีอิสระ บ้าง แต่ก็ จนแล้วจนรอด <laughs> ก็ไปที่นา ลงนา ที่บ่อก็ไม่ได้ลงหลายปีแล้ว 3-4 ปี <laughs> ก็เจอมีหอยคันไอ้ขึ้นได้ไหมรูปไอ้ที่ นะครับเอาภาพสดๆที่มีเป็นตุ่มอันนี้มัน3 อาทิตย์ ก็ เพิ่งรู้ว่าโอ้โหมัน ร้ายแรงมากนะครับ จะว่าการรักษายากกว่างูสวัสด์อีกนะครับ เพราะมันคงยังไม่มีวัคซีนนะมันเป็น เชื้อแบคทีเรียของ สัตว์ตัวเล็กคือหอยคัน นะครับขอเวลานิดนึงนะเพราะว่า ไม่ได้ขึ้นมาหลายวันนะ <laughs> นะครับก็ การเจ็บป่วย การรักษาก็โหไปทั้งสองโรงพยาบาลทั้งอันนี้ ทั้งตัวสุดท้ายน่าจะ เข้าตัวเองได้ก็น่าจะเป็น น้ำปูนนะครับปูนใสปูนเคี้ยวหมากนะฮะ คือมันเป็นฤทธิ์ร้อนต้องเอาฤทธิ์เย็น ฆ่า2 วันที่แล้วเอาปูนมาแปะที่แผลรู้สึกว่าจะเย็นลงนะครับ ก็ขอหน่อยนะครับ เพราะนั้น ทำไมไปไม่ได้ก็ ถูก วิบากกรรมคือเราตั้งใจมาอยู่บ้านลาดแล้วก็ ถูกหักขานะความคิดที่จะ เปลี่ยนแปลงก็คงต้องยกเลิกเพราะนั้น ที่เล่ามาที่พูดก่อนหน้านี้ก็คงจะต้องพับไว้นะครับแต่ว่าก็จะไป ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ให้สังคมข้างนอกคือปีนี้ตั้งใจว่าจะไปทำนาเป็น แต่คงต้องใช้เงินเนาะ เพราะปีนี้มี นั้นตั้งใจจะไปทำงานปานีตนะครับ ก็คงอาจจะได้ ช่วงเกี่ยวช่วงอะไรคงจะได้พวกเราไปดูที่นานะครับคงลงทุนอีกหลายหมื่น นะครับ <laughs> พอเริ่มต้นๆตั้งแต่ไปทำลงรถลงอะไรก็หมดไป20,000 กว่า แล้วมาปรับหน้าดินหน้าอะไรที่เขาทำนาไร่ละ1 ตันเขาทำยังไงก็ จะลองทำนะครับก็ การปฏิบัติธรรมนะครับ ถ้าเราไปยึด มันก็ทุกข์เมื่อวานนี้เห็นพ่อนะครับพูดนะเขามาพร้อมๆกับผมอะรุ่นครูยุคแรกปี2526เขาบอกโอ้โหเขาเพิ่ง ทุกข์เพิ่งรู้ว่าที่เขาทุกข์เพราะเขายึด ที่ผมยัง สดใสเพราะว่าเราเลยความทุกข์ยากลำบากมาจนแสนสาหัสนะพ่อแม่ตายแต่เด็กเพราะนั้น ก็ไม่ได้ทุกข์มากนะครับเราต้องทำใจในใจว่าทุกอย่าง มันก็เป็นวิบาก ที่เราทำเอง หรือว่าไม่ได้ตั้งใจทำ นะครับการปฏิบัติธรรม ต้อง เอาตาม สมควร นะครับ ถ้าเราไปยึดมากเราก็ทุกข์มากนะครับ บารมีเรามันก็คงจะ อยู่ พอได้นะครับมันอาจจะถ้าเจ็บป่วยแน่นอนการย่อหย่อนการ จิตตกก็มีบ้างแต่ก็ไม่ได้ถอยนะครับขอขอบคุณมาก